สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับ โชคดีในความซวยของหนุ่มตกท่อกทมเมื่อเจ้าของหอไม่คิดค่าห้องนะครับกลายเป็นเรื่องฮือฮาแทบน้ำตาไหลนะครับเมื่อนาย วัชิระสวัสดีหนุ่มโชคร้ายที่บังเอิญเดินตกท่อระบายน้ำกรุงเทพมหานคร ชำรุดจนทำให้ได้รับบาดเจ็บบริเวณมหาวิทยาลัยราชภัฏ จันทร์เกษมระบุว่าวันที่ 14 ธันวาคม ขณะเดินลงจากรถรู้สึกบาดแผลลึกรู้สึก ได้ว่าขาขวาได้พลุบลงไปซึ่งจุดที่ยืนอยู่เป็นฝาตะแกรงท่อชำรุดทำให้เกิดบาดแผลลึกขนาดใหญ่ 3 แผล บริเวณขาข้างขวาแพทย์ได้ทำการเย็บแผลไปประมาณ 100 เข็ม ขณะนี้ต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนื่องจากแผลเสี่ยงติดเชื้อโดยระหว่างที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนั้นนายชาวลิตทรงนวรัตน์ผู้อำนวยการเขตจตุจักรได้ไปเยี่ยมและมอบเงินส่วนตัวให้จำนวน 3,000 บาทและบอกว่ากทม.ไม่มีระเบียบใดๆที่จะเข้าช่วยตรงนี้เลย ดังนั้นจึงต้องถือเป็นความโชคร้ายของนายวชิระที่ต้องเผชิญเหตุการณ์ดังกล่าวในเมืองที่ท่านผู้ว่ากทม.ขึ้นสโลแกนโก้หรูทั่ว ทั้งเมืองว่าทั้งชีวิตเราดูแล แต่แล้วคนเราก็ใช่ว่าจะโชคร้ายตลอดไป เสียเมื่อไหร่โดยเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 258 นายวชิระ ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่านี่คือความน่ารักของเจ้าของอพาร์ตเมนต์ตื่นเช้ามาเจอบิลค่าเช่าห้องอยู่หน้าห้อง ถึงไม่ใช่ความผิดของพี่แต่ท่อมันก็อยู่ใกล้หน้าอพาร์ตเมนต์พี่จะให้พี่อยู่เฉยพี่ก็ทำไม่ได้หรอก ในบิลค่าห้องนั้นระบุว่าห้างหุ้นส่วนสามัญเพียงภูมิ ทีลินครับอพาร์ตเมนต์ใบแจ้งหนี้ นายวชิระสวัสดีตีค่าห้อง 4,400 บาทค่าไฟฟ้า728 บาทค่าน้ำ36 บาทรวมเป็นเงิน 5,164 บาทแต่เจ้าของอพาร์ตเมนต์ใช้ปากกาเมจิกสีเขียวทำเครื่องหมายวงกลม แล้วเขียน ไว้ว่าไม่ต้องชำระกับพี่เปา ภายหลัง นายวชิระได้โพสต์เรื่องนี้ออกไปมีการเข้ามาอ่านแชร์และแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่ไปในทิศทางเดียวกัน ว่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์ใจดีมากและทางผู้บริหารกทม.ควรเอาเป็นตัวอย่าง บ้างก็ว่าน่าจะเชิญเจ้าของอพาร์ตเมนต์ไปเป็นผู้ว่ากทม.แทนเสียเลย